Til høyre.
หลานมาหาหมอ หลานแม่มาหาหมอ ขนาดบ่สำบายนี่จ้ะ อารมณ์ยังดี อ๋อ แม่เบิ่งแก้มกันนะลูก เบิ่งหน้า โอ้ย ขึ้นเต็มตัวเต็มขาเลย เต็มหน้าเลย หมดหล่อเลย นี่บ่รอดเลยติลูก โอ้ สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ สาวแหล่อาจจะบ่ได้เว้าเสียงดังนะจ้ะ เพราะว่าอยู่โรงบาลเนาะ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยจ้ะ เมื่อคืนเนี้ย หลังจากมาถึงโรงบาลตอนแรกนะคะ ตอนแรกไปที่โรงพยาบาลเยอวิกก่อนเนาะค่ะ หลังจากนั้นโรงพยาบาลเยอวิกเขาก็ส่งตัวมาที่อีกเมืองหนึ่งเนาะ ตอนแรกน่ะจะส่งไปที่หาไม้ เขาก็เลยไม่ส่งไปที่หาไม้ แต่ส่งมาไกลกว่าหาไม้ นั่นก็คือสาวแหล่ก็จำไม่ได้นะคะว่าชื่ออะไร โอ้ย อยากนอนจ้ะพี่น้อง <laughs> ตึงเว้าไทยนำ มื้อนี้แม่ลูกอ่อนก็สิหน้าโทรมมาจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใช้เวลาในการขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งจ้ะพี่น้องครับ คือว่าตอนแรกเนาะจ้ะ ตอนแรกไปหาหมอที่อนามัยโฮปเนาะพี่น้อง หมอก็บอกว่าน้องน่ะเป็นแค่ผื่น ผื่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าผื่นคันไข้ ผื่นแดด ฟดแดดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้ครีมมาทา เพราะว่าน้องเป็นแค่ผื่นเนาะ หลังจากนั้นสาวแหล่ทาให้ลูกแล้ว แก้มเขาก็บ่เซา มีแต่ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ลามไปถึงทั่วตัวเลยเนาะ ก็เลยพากันตัดสินใจโทรหาหมออยู่เมืองเยอวิก <laughs> เว้าเก่ง สาวแหล่ก็เลยให้พ่อน้องเอน่าโทรนัดหมอ ให้หมอตรวจให้เนาะพี่น้อง เพราะว่าโรงพยาบาลที่นี่เราต้องโทรนัดจองเวลาก่อน แต่ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินน่ะ เราก็สามารถมาได้เนาะ คันเกี่ยวกับเด็กน้อยหรือว่าเป็นอิหยังฉุกเฉินจั่งซี้ ฮัลโหลคะ พอมาฮอดหมออยู่เยอวิก โรงพยาบาลเยอวิกเนาะพี่น้อง 1 ทุ่ม มาถึงหมอที่เมืองเยอวิก 1 ทุ่ม แล้วก็หลังจากนั้นหมอก็เลยได้เอาน้องไปเช็ค ตรวจเช็คร่างกายเนาะว่าน้องเป็นอะไรกันแน่เนาะ เพราะว่าเขาก็ถามว่าสาเหตุน่ะ เกิดจากตรงไหนก่อน สาวแหล่เลยบอกว่าหม่องแก้มก่อนเนาะ แล้วก็หมอที่อนามัยโฮปบอกว่าเป็นแค่ผื่นคันไข้ แต่หมอได้ตรวจเช็คน้องแล้วสรุปคือหมอบอกว่าน้องเป็นติดเชื้อแบคทีเรีย เพิ่นก็เลยส่งจากหมอที่เยอวิกส่งมาอีกหม่องหนึ่ง ชื่อเมืองอีหยัง บ่แม่นอัน Lillehammer เด้อพี่น้อง อีกเมืองหนึ่งเนาะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางไกลกว่า Lillehammer <laughs> Jeg glemmer heter det sykehus her.
Elverum.
Elverum. <laughs> Elverum เด้อสาวแหล่สิจำเว้ายากจ้ะพี่น้อง ภาษานอร์เวย์ Elverum Elverum หมอเพิ่นได้ตรวจอย่างถี่ถ้วนแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้ส่งมา Elverum หลังจากนั้นก็ให้น้องนอนรักษาตัวที่นี่ แล้วก็หมออยู่อนามัยก็วินิจฉัยโรคผิด แล้วก็ให้ยามาผิด เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้แบคทีเรียติดเชื้อ แล้วก็ลามไปทั่วโตเนาะพี่น้อง เพราะว่าหมอวินิจฉัยโรคผิด แล้วก็ให้ยาผิด แล้วก็เพิ่นสั่งบอกว่าน้องเป็นผื่นคันคายจั่งซี้ ผื่นร้อนจั่งซี้ ให้อาบน้ำสี่ครั้งต่อ 1 วัน แล้วก็ทาครีมทาอะไร แต่ที่จริงแล้วมาฮอดหมอหม่องนี้ เพิ่นบอกว่าอาบน้ำบ่จำเป็นต้องอาบทุกวัน เพราะว่าจะทำให้ผิวเด็กนะแห้ง แล้วก็แบคทีเรียสิเข้ามาในร่างกายตามแผลเนี่ยหลายกว่าเก่า ซึ่งจะให้อาบแค่ 2 วันครั้ง หรือว่า 3 วันครั้ง แล้วก็บ่ให้ใช้สบู่แชมพูอิหยัง ให้ใช้แต่เบบี้ออยล์เนาะพี่น้อง แต่หมอที่อนามัยนะอยู่เมืองโฮปนะบอกว่าให้อาบสี่ครั้งต่อ 1 วัน แล้วก็บ่ต้องใช้ออยล์ ให้ใช้สบู่หรือว่าสบู่หรือแชมพูอิหยังของเด็กน้อยได้ แล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนนี้หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปหนึ่งครั้งเนาะ แล้วก็ทาครีมพวกแก้พวกแบคทีเรียจ้ะพี่น้องหนึ่งครั้ง แล้วก็ตอนนี้หน้าน้องผิวน้องก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วก็มื้อเช้านี้เนาะ หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้ออีก แล้วก็ตอนนี้ก็รอแค่หมอจะเอาน้องไปอาบน้ำให้ แล้วก็รอให้หมอใหญ่มาตรวจอีกครั้งว่าจะได้กลับบ้านไหม ถ้าลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องว่าสิได้กลับบ้านเนาะ ส่วนเอน่าทันได้ตื่นอยู่จ้ะ แต่ว่าแก้มน้องมื้อนี้ที่เอฟซีถามว่าแก้มน้องเป็นอะไร ทำไมแดงเป็นผื่น นั่นแหละจ้ะพี่น้อง ติดเชื้อตรงที่แรกเลย หลังจากนั้นก็ลามไปถึงตัว เพราะว่าหมอตามที่สาวแหล่ว่า หมอเมืองโฮปวินิจฉัยโรคผิด ก็เลยทำให้ลามปามแล้วก็ติดเชื้อแบคทีเรีย ติดเชื้อไวรัส จากที่เป็นจุดน้อยๆ ก็กลายเป็นลามเป็นแผล แม่นบ่ลูก โอ้ย บักหล่าจะอาบน้ำบ่ลูก ตีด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  เว้าเก่งหลาย เสียงดัง แม่ก็เลยเอาตุ๊ดๆ ใส่ปากให้บ่ลูก <laughs> แต่มาลุ้นกันนะจ๊ะพี่น้องว่าจะได้กลับบ้านไหมเนาะ การวินิจฉัยโรคผิดนี่มีทุกที่ทุกประเทศเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วก็พอวินิจฉัยผิด วินิจฉัยโรคผิดแล้ว ก็จะทำให้เกิดประสบการณ์แบบนี้จ้ะพี่น้อง จะทำให้เกิดแบบนี้แหละ จากน้อยๆ ต้องกลายเป็นขยายบานปลาย แล้วก็ต้องสลบ แล้วก็ต้องได้นอนโรงพยาบาลเนาะพี่น้อง ซึ่งบ่ดีเลย <laughs> แต่ว่าก็คือว่าแหละคนเรานะ ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือว่าเป็นอะไรก็สามารถวินิจฉัยผิดได้ แล้วก็ <laughs> สามารถเบิ่งโรคผิดได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้คุณหมอก็ได้มาตรวจแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าน้องสามารถกลับบ้านได้เนาะ แล้วก็ให้ยาแม่ไปทา ให้ครีมแม่ไปทาที่บ้านนะคะ ให้ยาให้ไปกินอยู่บ้าน แล้วก็ครีมทาเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็กลับบ้านได้เนาะ เพราะว่าน้องอาการก็เริ่มดีแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าอาการยังไม่ดีขึ้นเนาะ ยังขึ้นเยอะเหมือนเดิม หรือเป็นมากกว่าเดิมก็ให้โทรมาที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็สิได้กลับบ้านแล้วจ้า บักหล่าใกล้สิหล่อแล้ว หน้าใกล้สิเซาเป็นแผลแล้ว ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แม่ลูก บ๊ายบาย เตรียมตัวกลับบ้านครับ